กล้องใช้งาน <chuckles>
เนี่ย อันงวดนึงเอาไปจุฬาภรณ์เพิ่นพวกคนกล้องมาเห็นเนาะป๊าดผ่านสมรภูมิรบมาเยอะมากเลย <laughs> ไปเบิ่งของเพิ่นคมกิ๊บไม่กิ๊บของเขาอย่างนั้น
เพิ่น เออ เพิ่นเช็ดตลอดเลยครับ
ของเขาแบบขี้ฝุ่นก็ยังเต็ม
อืม เพิ่นเพิ่นเอา อั่น
อยากอายเพิ่นหลาย
cotton bud มา
เออ
เออ แปรงขัด <chuckles>
อยากอายเพิ่นหลายพวกนักกล้องไว้มาเห็นกล้องผม
อืม เช็ดเลนส์เช็ดหยัง
สมรภูมิแบบสุดยอดมากเลยครับผมมามามาซ้อมไปเบิ่งไปเบิ่งของเพิ่นยังไม่เยี่ยมขนาดเพิ่น
ก็หากินครับ <chuckles>
เวลาเขาขายต่อเนี่ยปั้นเพิ่นยังมาใช้เนาะ
นั่นเออไม่ดีเนาะ
แม่นบ่ สภาพอะ
เป็นเรื่องนี้ของเขาเนี่ยที่ไปเอาวงเดชอะไรเนี่ย
เพราะว่าเขารักษาสภาพไว้ขายต่อเวลาบ่นั่นเปลี่ยนเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
เออ เพิ่นประกอบออก ใส่กล่องอย่างดี หมอถ่ายรูปผม
กันชื้นกันหยังได้เบิด
งาม อยากมีภาพ <chuckles> ผลงานจักหน่อยครับ
แล้วก็เส้นปิดมันจะอยู่ตรงนู้นห้ามเกินเส้นโน้นนะ
อันเส้นนั้น
เนี่ยที่มันเดินไปดูก็ได้
เส้นไหนนะ
เดินไปดูอีกอีกโอเคมาออกมานะจำเส้นได้ใช่ไหมอันนี้จำเส้นได้ใช่ไหมเออห้ามเลยโน้นแล้วก็ห้ามเลยลงไป
<laughs>
คุณไปยืนตรงไหนก็ได้ไม้หนึ่งวิ่งไปแล้วเข้าไปรอเลยนะ
พึ่งหลวงสู้สู้พึ่งหลวงสู้ตาย
มาไม้หนึ่งตามมาไม้หนึ่งตามมาไม้หนึ่งตามมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม้หนึ่งไม้หนึ่งสีชมพูมา